สวัสดีครับเพื่อนในเอพิโซดนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน p a c กเก e เซนเตอใน Synology กท s กันนะครับ p a c กเก e เซนเตอถ้าพูดในฐานะที่เพื่อนๆรู้จักกันแล้วก็คุ้นเคยกันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Google Play Store, App Store หรือว่า Windows Store อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอ่าฟังก์ชันเป็น store ที่นำรวบรวมเอาความสามารถหลายๆตัวนะครับมาไว้ให้บริการกับผู้ใช้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเปิดใช้งานแล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาใช้งานตามความต้องการของเพื่อนๆตามการทำงานของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อย่างตัว Nationality นะครับในการทำงานพื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเ,เอาตัว Package Center หรือว่าแอปต่างๆที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานเนี่ยก็จะทำให้มันมีความสามารถหลากหลายแล้วก็การทำงานรองรับหลายๆแพลตฟอร์มได้แล้วก็ทำงานกับการทำงานของเราหลายๆอย่างได้เช่นกันนะครับเป็นสิ่งที่โอเคมากๆเลยครับเพื่อนๆ ในจุดเด่นของ s o n o l o g y Net อีกตัวหนึ่งก็คือการที่มีแอปพลิเคชันมีอะไรต่างๆเข้ามารองรับการใช้งานนะครับมาให้เราเลือกใช้งานกันนะครับโอเคครับวิธีการทํานะครับเราก็จะลังไดล็อกแนว https//colcon test connect นะครับ Access by g e n e l o g y Google Chrome Pure 9 Pure Graphic Description Graphic Desktop Application Clickable นะครับเข้ามา Blank Blank Toolbar D.S.M.Help.4.4. อ่าเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว,ลว,ลวผมก็จะคอนโทรลโฮมขึ้นไปข้างบนครับ D.S.M. นะคะ Out of menu graphic notice คอนโทรลโฮมขึ้นไปข้างบนแล้วก็เลือกลูกศรลงมาครับ Button click button black list menu menu item package center นะครับตรงนี้นะครับ Package center นะครับ e n t e r เลย Alert this is the last element in the window นะครับมันก็จะบอกว่า Uh, the last element and we'll tap down. It. Menu item package center. Clickable list with 19 items, HTTPS. 18.2, <theat> link 18.1. <theat> not your notices to us. Notices, software, so software and hard Synology third-party conduct. Two, scope so. 30, special app, any pack, liability 12, and not warrant, consumed develop, Avail. all faults, and 10 will apply to your determined by Synology package. Your Terms and conditions heading your use of Synology package service. any warranties for the please review the following provided with the pack terms and conditions by clicking on the packages terms of before heading level 3 Synology package center terms of services นะครับตอนนี้ก็จะเป็น license agreement ของ package center นะครับ before you use Synology package center you must accept to be bound by this contract which contains นะครับก็เขาก็แนะนำครับว่าก่อนที่จะใช้นะครับเราก็จะต้องยอมรับเงื่อนไขของเขาที่เขากำหนดมานะครับก็มันก็จะมีเงื่อนไขหลายข้อมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็เลื่อนอ่านดูนะครับ ถ้าใครยังไงก็ต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับก็กด F ไปเลยนะครับ F I have read and agree d to the package center terms of service check box not checked ตรรรงนนนี้ะะคคัับบ I I have have read agreement ก็ Clickable click list with not out of list clickable check box not clickable I have read and agree d to the package center have I have read I have read and agreed to and agreed to the package the package center The Package Center นะครับ I have read and agree to the Package Center Terms of Service checkbox not checked ตัวนี้นะครับเราติ๊กถูกเลยนะครับเพื่อนๆ Checked กบริบานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาครับ Out of list Terms of you must e x p e n d s i n o l o g y service by the chart or provide advice that w e contract s i n o l o g y through which you can I have read and agree to the Package Center Terms of Service checkbox checked Clickable OK button หลังจากนั้นก็กด F อีกครั้งหนึ่งนะครับมาอยู่มันจะกระโดดมาที่โอเคเลยนะครับเพื่อนๆถ้าหาเพื่อนๆไม่ยอมรับหรือไม่ accept นะครับตรงโอเคตรงนี้นะครับก็จะคลิกไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้พอเรายอมรับแล้วก็มาที่โอเคแล้วก็ Enter ไปเลย b u t ต o n แ a ็ k เกจเ e นเตอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็น p a c k เก e เซนเตอครับเพื่อนเพื่อนก็คลิกกัคลิกกั undefined แท็บลงมาครับ p a ็ k เกจเซน t e คลิก c k บ b ัต b อน t o n u n a v a i l a b l น undefined แพ็ k เกจเซนเตอร์แอปพลิเคชันคลิก b l e แพ็ k เกจเซนเตอรตอนนี้นะครับก็จะเป็น p a c k เก e เซนเตอนะครับเผื่อนอผมเลือกลูกศรลงมา Package คลิก k a บ l ัต u อน o n unavailable undefined Blank. Clickable button unavailable Blank. Clickable button blank. Clickable button manual install. Search at undefined. undefined. นะครับอันนี้ก็จะเป็น manual install นะครับ blank clickable button manual install ตรงนี้นะครับเราจะติดตั้งเองนะครับ clickable button settings อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า blank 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 preview e clickable list with one item collapsed level one installed อันนี้ก็จะเป็น install ครับ preview e clickable one preview e clickable preview clickable click collapsed level one all packages อันนี้ก็จะเป็นเราจะติดตั้งทั้งหมด Preview clickable. Preview clickable collapsed level one beta packages. Beta Out of list clickable combo box collapsed editable all packages. Blank combo box collapsed required editable sort by name. Blank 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 Synology. Blank blank clickable graphic no description available. อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาแนะนำมาให้นะครับตัวที่เขาเสนอ. Blank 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 blank. Uh. Application blank clickable button unavailable undefined. Blank clickable search edit. Clickable search. Blank clickable button manual install. click blank. My... I to Blank, blank, three view, three view, clickable. Three view, clickable, collapsed, level one, all packages. Three, three view, out of list, blank. Combo box, collapsed, required, editable, sort by name. Blank, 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 Synology. Blank, blank, clickable graphic, no description. Active button install, active backup for business. Active backup for business, backup, for business. business. <coughs> <coughs> ครบเพื่ <c oughs> อ,อภัยนะครับพื่อนสอันนี้ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับ Active Backup for Business นะครับก็จริงๆแล้วมันจะมีหลายตัวให้เลือก Install มากเลยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไป เลือกติดตั้งแอที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับตรงน,นี้นะครับใน,นแรกก็จะเป็น Active Backup for Business b น,นี่จะเป็น <Business. S 1> ชื่อนะครับน,นี่เป็นตัวปุ่มติดตั้ง Graphic n o Description Active Backup for Button Install Active Backup Graphic n o Active Backup for Button Install Graphic n o t Description Active Backup Button Install Graphic n o t Active Insight s Utilities Button n o Graphic n o Description Button no Open Graphic Advanced Button Install Advanced Media Extensions Multimedia Productivity Button Install Advanced Graphic Antivirus Button Try Graphic No Descript Button Try Antivirus by McAfee Graphic Antivirus Button Install Anti-Graphic No Audio Station Multimedia อันนี้ก็จะเป็น Audio Station นะครับก็เอาไปลักษณะของการฟังเพลงครับเพื่อนๆถ้าเป็น Audio Station เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะฟังเพลงได้ทุกที่ทุกเวลานะครับก็เพื่อนๆก็อาจจะก,ก๊อปไฟล์เพลงไว้ใน NAS แล้วก็ฟังเพลงผ่านตัวแอปพลิเคชัน ผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย install audio station. โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะติดตั้ง Audio Station ลองดูนะ g r a s c r i p t i o b a นะครับ r s i e e d o w ก้เเข้าไปนะครับแล้วก็แท็บลงมา <Table. S 3> <Article. S 1> ครับ like <the> เสร็จแล้วนะครับ l, ank. l ank. a n k l a n k Application Clickable Button ผมแท็บลงมาแล้วก็กดตัว nvda spacebar ให้เป็น b r o w mode นะครับแล้วก็เลือกลูกศรลงมา clickable list button menu menu item package center menu menu item menu, menu, menu out of package clickable button unavailable undefined l a n k clickable button unavailable l i n e clickable button no next tab search l a n k clickable clickable blank l n l n เลือกลูกศรลงมาเลยนะครับ t r e v i e w r e v i e w clickable one t r e v i e w clickable installed preview clickable one t r e v i e w clickable t r e v i e w clickable preview clickable out of blank. Combo box collapsed required editable sort by name. Line line lights and up line blank. Clickable active button in graphic note active button install act graphic note. active button graph active button graph active button no open graphic advanced media button graphic anti-button graphic antivirus is set. Clickable click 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 a click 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 this is clickable. Link user data collect link privacy link terms of sir clickable button virtual here utility button install virtual here. Virtual graphic note button team viewer utility install by พอเราเลือก install คิดว่ามันน่าจะติดตั้งให้เลย install tap install resilio sync button install rapt install i n s t a l l drive button โอเคนะครับเดี๋ยวผมแนะนำง่ายๆเลยนะครับพอมันมาตรงนี้นะครับวันเพื่อนกด B ไปเลยก็ได้นะครับ show desktop button clickable button นะครับ control home ขึ้นไปข้างบนนะครับตรง package center ตรงนี้นะครับ list notific clickable clickable undefined button clickable clickable manual install button clickable settings button clickable install active backup for business ตรงนี้ผมกด B ไปเรื่อยๆนะครับ install active backup for business install active backup for install active backup open active insight button นะครับ Active Ins ilities, but no. Install Advanced Media Antivirus McAfee Install Antivirus a Insights Utilities But Extended Try i no, Open u by นะครับตัวนี้นะครับพอ install พอเรากด install เนี่ยมันจะติดตั้งให้เราอัตโนมัติเลยนะครับพอตัวไหนที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยมันจะกลายเป็น open แทนนะครับอันนี้ผมก็จะกด b ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็คลิปจะได้ไม่ยาวมาก install Bit d t h e n d e r for Mail Plus button <S <S นะครับ <S <S install C2 Identity Edge Server button install Central Management System button install Cloud Sync button Install CalSim. Install DHCP server button. Install DNS server button. Install Document Viewer button. Install Download Station button. Install Xfat Access button. Install Download Station. Install Xfat Open File Station button. Install Glacier Backup button. Update Hybrid Share button. Install Hyper Backup button. Update Hybrid Share button. Install Hyper Backup button. Install Hyper Backup Vault button. Install iTunes Server button. Install LDAP Server button. Install Log Center button. Install Mail Station button. Install Media Server button. Install migration assistant button. Install node station button. Open OAuth service button. Install PDF viewer button. Install presto file server. Install proxy server button. Install radius server button. Install replication service button. Open send manager button. Install secure sign in service button. Open SMB service button. Install SMES provider button. Install snapshot replication button. snapshot น,นี้ก็น่าจะติดตั้งนะครับตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวพวก recover นะครับเผื่อเผื่อเครื่องเรามีปัญหาอะไร snapshot replication backup business button install snapshot replication graphic no description available install sso server button install storage analyzer button install surveillance station button install synology application service button synology application service ตัวนี้นะครับเราก็อาจจะติดตั้งนะครับ install synology calendar button install synology application service button Install, install Synology Chat Server Button. Install Synology Contacts Button. Install Synology Directory Server Button. Install Synology Drive Server Button. Install Synology High Availability Button. Install Synology Mail Server Button. Install Synology Mail Plus Button. Install Synology Mail Plus Server Button. Get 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 Get: Synology install Synology Office Button. Install Synology Photos Button. Install Text Editor Button. Install Synology Photos Button. Install Text Editor Button. เทคไอดีเตอก็จริงๆถ้าเราใช้ Microsoft Word อยู่แล้วก็ไม่ต้องอิน tall ก็ได้ Open Universal Search Button Install Universal Viewer Button Install USB Copy Button USB Copy อันนี้ก็ติดตั้งก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเอาไว้ copy ผ่าน USB นะครับ Install Video Station Button Video Station อันนี้ก็แล้วก,ก็ตัวเอาไว้เปิดตัววิดีโอนะครับอันนี้ก็ผมก็จะติดตั้งตัวนี้ด้วยนะครับ Install Virtual Machine Manager button. Install VPN server button. Install Web Station button. Install Web Dev server button. Clickable install Apache HTTP server. Install Docker button. Install Git server button. Install Joomla button. Install MariaDB. Install MediaWiki button. Install nodejsv Install node.j. Install node.j. Install node.jsv8. Install PAX button. Install Pro button. Install PHP 7.3 button. Install PHP 7.4 button. Install PHP 8.0 button. Install PHP MyAdmin button. Install Python 3.9 button. Install uh, Python 2 button. Install Tiger CRM button. Install WordPress button. Clickable install ArcaWare P5 button. Install Bravia signage Install data deposit box. Install donots network. Install elephant drive button. Install MB server button. Install good sync button. Install iDrive button. Install Con Explorer button. Install MegActon button. Install Minim server button. Install Nikivo backup and replication button. install Nikero Transporter button install Plex Media Server install r a j i c Cloud d b button install Resilio Sync button install Tailscale button install TeamViewer button อันนี้ผมกด B ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ install Virtual Here button no next button อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนเพื่อนก็ลองจริงๆแล้วอันนี้มันมีอ่ามันแสดงเฉพาะไอตัวที่มันอ่าเป็นโปรแกรมที่สมบูรณ์แล้วนะครับจริงๆมันจะมีอ่าที่มันเป็นแบบลักษณะคล้ายๆกับอ่า นักพัฒนาอยู่เป็นในช่วงที่พัฒนาก็มีนะครับก็จะเป็นช่วงเป็นเวอร์ชันเบตา้าเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปไล่ติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับ install TeamViewer button โอเค install Virtual Here button no next button โอเคนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆอยากติดตั้งตัวไหนก็กด space bar ไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะติดตั้งให้เองนะครับหลังจากนั้นพอเราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับโอเคครับ ในส่วนของลักษณะการใช้งานนะครับเพื่อนเพื่อนก็อาจจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับว่าตัวแอปตัวไหนที่มันเพิ่มความสามารถเรื่องอะไรทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับก็จะได้เลือกติดตั้งได้ถูกนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ